สบายดีเวียดนามวันนี้น้องแป้งก็ จะเว้นมอเตอร์ไซค์กับ ห่างนะคะคือชื่อห่างวันนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์กันไปรถยนต์หนึ่งคันไปกับญาติห่างค่ะนี่พี่แน่ก็ไปกับพี่ชายของห่างแล้วก็ อันนี้ก็เป็นพี่สาวของห่างนะ ไปกับพี่ชายไปกับครอบครัวของห่างเลยวันนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์ไป คือชอบหมวกหมวกเวียดนามเนี่ยคือแต่เดี๋ยวจะ ห่างบอกว่าจะพาไปซื้อน้องไม่จะเอากลับไปจริงๆไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าชอบหมวกมันคือน่ารัก มีมีอันนี้ด้วยไง นะ ตะกี้ก็มากินข้าวที่บ้านห่างแล้ว น้องแป้งกับพี่แน่ก็ตามไปไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะวันนี้ เพลงหยุดไปเรามาเก็บเกี่ยวบรรยากาศตอนนี้ดีกว่า ก็มากับครอบครัวหังนะ
เออ
หังน่ารักมากเลยเนาะ คือตู้คงคุยให้เยอะเนี่ย
อืม อืม
เราก็พอที่จะฟังภาษาไทยดำจักหน้อยเนี่ย
มีแต่คนใส่ชุดไตดำสวยๆนั่นเลย
เออ แต่ว่าพี่เน่บอกว่าที่ที่มัดผมนี่เป็นเป็นแม่บ้านแล้วใช่ไหม
ใช่เนี่ยเธอดูข้างหลังนี่นี่ดูข้างหลัง
แต่ว่าแม่แม่ของหังไม่ใส่ไม่ทำผม
ข้างหลังน้องแป้งก็ไตดำนั้นเลยเป็นแถวเลย ทุกสีมาหมด เขานี่เขากินอาหารกัน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่าง ไป แต่เราเดินไปตรงที่มันเป็นสวยๆผู้หญิง
วันนี้เป็นวันของ ผู้หญิงของที่ไตดำ
อืม ไป ให้ทายส้มจริงส้มปลอมอ้าวว่ามา
ของแท้มันเหี่ยวแล้วเนี่ย
เหี่ยวแล้วเออได้เหี่ยวแล้วของแท้เออพอจะไปเรียนของแท้
อันเมื่อกี้ดิของปลอม
แม่
อุ้ยเราไปถ่ายรูปข้างล่างกัน
แป้งอ่ะ อันนี้น้องแป้งต้องถ่ายเองแล้วนะครับ
เข้ามาเราก็จ่ายจ่ายตังค์เยอะเหมือนกันแล้วก็ต้องเที่ยวเดินให้คุ้มเหมือนกัน
ให้คุ้มไม่รู้แผ่นเท่าอันเท่าไหร่อ่ะ
เราไม่รู้อ่ะ
มันมีงานด้วยอ่ะ happy อะไรอ่ะ birthday งานอะไร
ไป ไปค่ะ โอ้โห
ทำด้วยอ่า
พี่แน่ตกใจอะไรคะ
วันนี้เรามากินข้าวกับน้องฮังแล้วก็พี่ชายครับใครจะดูคลิปเต็มไปดูช่องอันนี้ทัวร์
ไม่ใช่ของงงแบบว่าอะไรกล้องอะไรมาจ่อตลอดเลยอย่างเงี้ย
เออ นะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อน
พี่แน่งงเธอข้างในอะไรเหรอ
มี มี อ่ะ บอกฮังว่ามี YouTube สามช่อง ฮังเขาไม่รู้ว่าทำ YouTube สามช่องมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเรามีเน็ตแล้วไวไฟที่นี่
เออใช่
คือเวียดนามเนี่ยเราจะไปที่ไหนก็มันจะมีแบบอินเทอร์เน็ตตลอดเลยอ่ะ
อินเทอร์เน็ต เออ
อันนี้มีรหัสก็มีไม่มีก็ ไม่มี
เออเออ
ใช้ได้เลยนะ
เออเนี่ยเนี่ยงงงงข้าวอยู่เดี๋ยว
เนี่ย มันเป็นกับข้าว
ข้างล่างเป็นข้าวผมก็นึกว่าเป็นหมูเป็นอะไรไม่รู้ ผมกินแต่ข้างบนไปแล้วนะพอ
แล้วอันนี้ก็ร้อนมากเลย
พอผมไปเห็นน้องแป้งมาปั๊บปรากฏเป็นข้าวด้านในงงมากเลย
อืม มันก็เหมือนจะเหมือนแบบว่า
อืม
อะไรอะ ข้าวราดแกงแบบทางบ้านพี่แน่นั่นแหละ
เออ ใช่ ใช่แต่ว่าเขาเนี่ยก็ทำแบบว่า
อันนี้เขาจะเป็นแบบ
พี่ก็นึกว่าเป็นเป็นแค่ผัดอะไรข้างบนอะไม่มีข้าวเลยแต่ได้ข้าวอยู่ข้างใน
มันก็เหมือนกับเหมือนกับผัดคะน้าน้ำมันหอยอยู่ไหมประมาณนั้นอะ
อืม
แต่มันจะแปลกตรงที่ว่าใส่อันนี้มาแล้วก็ใส่อันนี้
อืม
มันจะเก็บความร้อนเลยเพราะว่าแล้วมันจะแบบมันเหมือนไม่ไหม้ด้วยนะนี่เห็นปะ
เออมันเป็นข้าวคล้ายๆเป็นข้าวที่อุ่นเออแล้วแล้วเนี่ยมันร้อนมาก
มันจะกรอบๆอ่ะ อืม
แล้วส่วนที่น้องหังก็กินไก่ข้างล่างมันน่าจะเป็นข้าวเหมือนกันผมว่าน่าจะใช่
แต่พี่เขาไม่ชอบผัก
อ่ะ
<laughs> ผักไหมผักฟักไม่ใช่ผัก
ฟัก เขาเรียกเป็นผัก
ฟัก
ผัก
นี่ห่างๆฟักบาน
มันเขา ฟักกับผัก
เซา ฟัก เซา ฟักเนาะอืม
คือ
ฟักไม่ใช่สำเนียงเขาจะออกฟัก
ฟักเออ
แต่ว่าเราจะออกพัก
ผัก
แต่พี่จะออกเป็นผัก
ผักเออ คำไทยผัก คำไตใหญ่
เป็นหลงเป็นหลง
ไตหลงฟักอืม อ่ะเดี๋ยวดูข้าว
Cho anh sốt rau đâu?
โทษ ที่
Nước sốt thôi.
อ่าเดี๋ยวดูก่อนอ่ะแป้งแป้งถ่ายเนี่ย
โอ้ผักมา
โอ้โหไม่ทันผักไว้น้องแป้งสั่งผักมาได้เว้ย
Ờ.
ผักผักแมวอ่ะ
ผักกาด ข้าวมันหอมอร่อยมากเลยอะ
เออนี่นี่น้องแป้งมาดูตอนพี่บีดิพี่ก็นึกว่าเป็นอะไรเป็นเป็นหมูทอดหรืออะไรข้างในวะ
แต่พี่เนี่ยถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อกี้ไม่รู้
ไม่ดูไม่ได้ไม่เห็นเลยไงไม่เห็น
มันกินจะหมดอยู่แล้วอร่อยอร่อย
แป้งกินจะหมดเออกินข้าวข้างในงงมากเลย
มันจะข้าวเหนียวก็ไม่ใช่ข้าวข้าวเจ้าก็ไม่ใช่นะ
อ่ะลองลองชิมเดี๋ยวพี่จะบอกให้ดู
เมนูอะไรเดี๋ยวเราไป search ในอินเทอร์เน็ตดีกว่า
พี่ว่าเป็นข้าวเกาหลีอ่ะ
ญี่ปุ่นเกาหลี
เกาหลี พี่ว่าเป็นข้าวเกาหลี
นี่ได้กินผักแต่ว่าที่เขาไม่ชอบผัก
Đó, cho mình dầu
งงเหมือน กัน
sốt ngọt không?
นี่ค่ะจะซอสใส่ ตอนนี้เรากินอาหารแบบ
พี่ว่าเป็นเกาหลีอ่ะ
หรูหราแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
เนี่ยเหมือนกิมจิเลยอ่ะแป้ง
Ừ, gà chín.
น่าจะเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อนะ
เออคนเต็มร้านตลอดเลยอะเดี๋ยวเห็น
คิวยาว
ข้างหน้ามีมีที่นั่งประมาณสองที่
Cho anh ít xì dầu em ơi.
แต่ ว่า เต็มเลยเนาะ
อืมตัว
Này là trời sốt ngọt rồi chưa?
มันมันจะมีแบบหมูแล้วก็เห็ด
Ngon ngon.
เขาเรียกอะไรมัน อะไรหมูผัดน้ำมันหอยอะไรประมาณนี้
อืม
ทางบ้านพี่ก็เนาะ
อ่า
แต่ว่า
Không rau
เราต้องกินตอนมันร้อนๆนะแต่
vừa.
อืม
ตอนมันเย็นแล้วมันจะ มันจะแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ต้มแต่ว่ากินผักกันนี่อยู่
รอ ผักกาดอ่ะ
กินป่ะแซ่บ
อ่า ผักกาดอ่ะเอาไปเราชิมเลย
อืม ผักกาดผัดกระเทียม
อืมที่นี่ก็ฮิตผักกาดผัดเนาะ อะไรแป้ง ชิมหมูให้เพื่อนดูยังไม่รู้
ที่ได้ผัดจะว่าทำไมล่ะเจ๊
ให้ได้เห็นทางหน่อยก็ดีนะ
มา
ให้บางทางมองกล้องไปเลย
Cái dưa là như vừa mồm.
อืม กินก่อน
ไป
เดี๋ยวเราจะกินต่อกันนะคะไป
โอ้วันนี้น้องฮังจัดเต็มครับพาน้องแป้งมากินอะไรไม่รู้ยามดึกไม่ยอมให้เราปล่อยกลับง่ายๆครับตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วง่วงยังน้องแป้ง
อืม
พูดเพราะนี้ค่ะ
สามทุ่มแล้ว
สามทุ่ม ไม่เป็นไรแหมเขาอุตส่าห์ต้อนรับเราก็อย่างดีนะ
เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน
ฮะ
เขาก็เหนื่อยอยู่
ถามได้ฮังใครเขานะ
เมื่อยขา เขาเมื่อยขา
เออ
เขาใส่รองเท้าสูงมาด้วย
เออเราก็นึกว่าเราจะได้กลับแล้วเนาะ
<chuckles> แต่ แต่เราให้เขาพักอยู่ แต่ว่าเขาอยากเลี้ยง แล้วก็พามาใหม่
อ๋อ อ๋อวันนี้มาทั้งกินน้ำผลไม้เป็นร้านอาหารที่ผมไม่รู้จักนะมันจะเป็นร้าน coffee โคอะไรเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้ากินกาแฟนี่ท่าทางจะไม่ไหวครับก็เลยขออนุญาตจัดเบาๆไปพนักงานในร้านเยอะมากคนมากินเยอะมากไม่รู้ว่าที่ไหนครับทางชื่อร้านอย่างอะชื่อฮ้านอย่างนี่เลยป่ะอ่านไม่ออก
Cà phê Phương Huyền.
คุยเวียงนะอ๋อ
Phương Huyền Phương Huyền
คุยเวียง
Huyền Huyền.
ครับ
Nổi tiếng
วันนี้เนี่ยผมมากินแค่กาแฟกับน้ำก็พอผมขอจิบน้ำชาหน่อยแล้วกันนะน้องแป้งนี่สั่นเลย
ไม่ทันตะวันทั้งวันเลยวันนี้ ในท้องน้องแป้ง
หืม
ในท้องน้องแป้งไม่ทันตะวันทั้งวันเลย
เวอร์
ตอนเช้าเราไม่ไปที่บ้านก็กินนี่ทั้งวันแหละ
นึกว่ามีแมวป่า
อืม
<laughs> ไม่ใช่แมวบอกด้วยก่อนครับมันเป็นเสือป่า
อืม
แต่คนก็เป็นแมวผมว่าแมวอะไรตัวใหญ่จังผมว่าไม่ใช่ตอนแรกผมคิดว่าชะมดไปไปมาเมื่อกี้เราแป้งใช้แอปคุยกับทางทางแล้วว่ามีของป่าขายในตลาด
อืม อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปดูมีเยอะมีเยอะด้วยมั้งน้องแป้งเราจะถามว่ามีหลายอย่างไหมจะถามว่ายังไงวะเนี่ย
เขาก็ใช้แอปเอา
หลายชนิดบ่โอ้
โอ
โอ้
้
<laughs> น้ำน้ำผลไม้ปั่น
นี่นี่นี่เราดูอันนี้ก่อน
<laughs> โอ้ คุณพี่ชายท่านทางจะเอาเบียร์อ๋อขอบคุณครับน้องฮัง
เราก็อ่านไม่ออกอะเนาะ
อ่านไม่ออกไอเอาอย่างอ่ะไอเอาอย่าง
Không, không, không hiểu mấy. Đây là mấy
โอ
อ๋อกาแฟเนาะ
้ ไม่ใช่
trà gừng,
เป็นน้ำขิงหรือว่าน้ำเต้าหู้อะไรนะอ๋อ
น้ำขิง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  เออว่าน้ำขิงกันเลย <laughs> สับสับ
เราเราคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเรากินได้ทั้งกินทั้งวันตลอดมื้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูว่ามีอะไรบ้าง
อืม
เออนี่ไงน้ำขิงเลยผมก็ไม่รู้จะสั่งอะไรอ่ะเพราะว่าอ่านไม่ออกอ่ะโอ้แต่มันน่ากินมากเลยผม
เราก็ไม่รู้ว่าเมนูมันมีอะไรบ้างไง
ผมว่าเป็นโยเกิร์ตว่ะน้องแป้งแล้วก็เป็นน้ำแข็ง
อืม
แล้วก็มีผลไม้เหมือนสมูทตี้อ๋อเหมือนสมูทตี้น้องแป้ง มันมีแตงโมด้วยอ่ะ
ถึงชิมได้ป่ะ
ให้ลองลงแตงโมไม่ไอ้ไอ้นี่หมากมังกร
มีมะม่วงและมะม่วง
หมากม่วงหมากแตงโมหมากมังเอ้ยมีมีผลไม้ทุกอย่างเลย
มังกร <coughs> มีแตงโมสตรอเบอรี่
ใช่แล้ว
กล้วยป่ะ
Đoạn nhưng nói bên mình khác bên đấy khác là bảo
เป็นปักแตงโมป่ะ
Ừ, thì mới bảo nhiều khi thèm thèm
จริง
thèm thèm hướng dương bên này.
หวานหวานไหม
แตงโมกับโยเกิร์ต อร่อย
เปรี้ยวๆเคยกินสมูทตี้ไหม
họ phải trèo lên,
Chụp cái này bo.
กินได้
họ phải đào leo lên nó mới ngon.
แดบแดบ
Ờ ờ
เออเออเออ
อ่านี่ดูนะน่ารักมากครับน้องทางบริการครับเป็นอย่างดีเลย
เออ
ทุ่มยังไม่ปล่อยเราไปหลับไปนอนครับนะ
กินได้กินได้
มา take care ผมกับน้องแป้งอยู่ นะถ้าเกิดใครรู้จักน้องฮังแล้วจะตกอยู่ในพะวงอัน แบบว่าไม่รู้ตัวนะแต่วันนี้น้องแป้งมาด้วยผมไม่ตกพะวงผมบอกก่อน <laughs> ถ้าว่ามาเดี่ยวๆเหมือนเมื่อก่อนอาจจะไม่แน่นะแต่นี้เลิก เลิกตกพะวงไปนานแล้วครับ น้องฮังนี่ก็งามครับแล้วก็สาว อ่าไตดำที่พูดลาวได้นะก็
Vâng.
รู้สึกว่าเธอเป็นกันเองมากแล้วรวมถึงพี่ ชายนะครับที่มา
Ủa, vừa nhưng mà lên sớm nhưng bây giờ mới chín giờ.
ดูแลเราเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ
Em đang cà phê Phương Huyền, anh ra đây ngồi cái đã.
น้องแป้งถามฮังปกติว่านอนกี่โมงถาม
เราต้องใช้แอปโทรศัพท์เน็ตมาดิ
Cái gì mà rách rách?
อ่าเอาพี่ไปเล่นมา มาดูบรรยากาศการกิน ไม่เป็นไร
Như thế gọi như thế gọi là rách á?
แต่ผมลองกินดูนะ ครับ
Thế thế thì thế thì em lại anh ơi, thế Phương Huyền nó ngay
มันละลาย
ไอ้ลบออก แล้วเหรอ
bến xe mà là xa.
ไม่ได้ลบพี่ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
ก็ไม่โดดไว้ให้พี่แล้วไง
โหลดใหม่เลย
เน็ตไม่ดี
Đây ra đây bến xe.
พี่ถามให้อะไร
Em ngồi mấy người bạn ở bên Thái Lan ngồi ra đây giới thiệu cho.
นอน ทุกวัน อะทุกเมื่อนอนจักโมง
Ờ, ra giới thiệu cho.
นอนจักโมง
Gì?
นอนนอนจักโมง
Hỏi
Gái xinh lắm.
เออ
non chắc mông.
นี่นี่นี่เอาเอา
Thế thì tổ ra gái xinh ra giới thiệu cho.
เอาอันนี้ถ่ายอันนี้ถ่ายแล้วก็เอาเอาอันนี้มาให้ด้วย
อ่าเดี๋ยวเราเป็นเครื่องถ่ายก่อน
Ra đây với em nhé. Ờ, thơm mà.
ดูน้องแป้งเล่นแอปนะภาษาเวียดนามอ่า
เออ
เราจะถามว่านอนจักโมงมาดูดูการตอบโต้กัน
Hoa nhài. Ờ, hỏi uh, ship ship sòng mông.
Ô,
เที่ยง
Ship sòng
ว่าแล้วไหม
คืน
mông hỏi chẳng non.
โอ้
ờ, nó gì nó cái gì?
Nó bảo à, mấy giờ mình ngủ? Thế tôi bảo là mười hai giờ mới ngủ.
ว่าแล้วเขาไม่ง่วงกันเลย
Nó, ô, muộn thế à?
อืม
Nước đây.
ปกติมากินบ่อยไหม
แป้งถามอะไรต่อ โบนเพื่อนด้วย
ปกติมากินบ่อยไหม
อ๋อ
Ờ.
เออ
Còn nó lại lại.
เออมา
ไม่ได้
นี่แซ่บ
อะไร
Tí lên ba chơi không?
แซ่บ
อ๋อ
อ๋อร้านนี้แซ่บ
ร้านนี้แซ่บมา
แซ่บหลายคนมากนี่
อืมอืม
อ๋อร้านแซ่บหลายคนมานี่ น้องแป้งพี่ลองชิมมั้งน้องแป้งถือกล้องดิ พี่จะดูว่ารสชาติเหมือนสมูทตี้ป่ะ
Ừ, ngu thế đéo lên mẹ ba đi. Ba tí lên đéo
ผมจะลองชิมว่าเหมือนสมูทตี้ป่ะที่เป็นผลไม้
nhỉ? Qua mấy chai bia.
ไฟไฟหาย
อืม
Ra cà phê Phương Huyền ngồi.
มันไม่ใช่อ่ะ มันคล้ายๆโยเกิร์ต โยเกิร์ตผลไม้
Đã, đéo ở trong đây tí lên ba ngồi.
มีแตงโมมะม่วง อย่างที่น้องแป้งบอกแล้วก็มักมังกร
Đây, đây ngồi tí không lên ba. Ba là chắc đông lắm.
แล้วก็มีสับปะรดด้วย มีแอปเปิ้ลด้วย เยอะมากนะถ้วยหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อ่ะ
นี่
Xinh không?
เท่าไหร่
Xinh không?
ไม่รู้ว่าไม่เข็นนะ
โอ้นี่ว่าพี่จะลดน้ำหนักได้เปล่าเนี่ยก็เจอ
<laughs>
ก็เจอน้องทางวันเดียวนะแต่ว่าก็
วันเดียว พรุ่งนี้ก็ไม่เจอแล้วเนาะ
อืมพรุ่งนี้ไม่
Lên đây, lên, lên, lên đây.
แต่พรุ่งนี้เจอไอเซียนอะไรนะ
เจอแล้ว วันนี้ไอเชียน เดี๋ยวไอเชียนพาไปดู ของป่า <laughs> ไอเชียนนี่ตัวจริงเลย
Bắn dọc theo cái đường đấy ra bến xe này.
จะมากี่โมง
เออเมื่อวานไอตอนเมื่อเช้าไอเชียนจะมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่คราวเนี้ยเราไม่ว่างเราอยู่กับฮางแงแต่ว่าเดี๋ยวเออพี่โจต้องให้ตุ๊ตู้คุยเราคุยเอง
<coughs>
Ờ,
ไม่รู้เรื่อง
xong tí lên ba anh em mình ngồi nhiều nhiều
วันนี้
เออ
อ๋อพรุ่งนี้
gì chú cứ xoắn ở đấy nhỉ.
เขาโทรมาหาพี่ไงแต่คราวเนี้ยเราไม่มีเน็ต
อ๋อ
แต่พรุ่งเนี้ย สายๆก็ได้แล้วสักสิบโมงแล้วก็ไปดูพี่จะเดินไปดูคนเดียวก็ได้ของป่าแต่เขาอยากเจอน้องแป้ง
<laughs>
เออ ไม่รู้น้องแป้งจะตื่นไหวไหมตอนนี้ปวดหัวมาก
Đồ tình nó vẫn tụ thanh hưng à?
เออไหวไหวไหวใจเย็น
เลย เหมือนแบบว่านั่งรถมาทั้งวันวันนี้ก็น้องแป้งตื่นสายใช่
Anh biết rồi.
ไหมคะเพราะว่าเมื่อวานน้องแป้งบอกก่อนน้องแป้งนั่งรถมาทั้งวันน้องแป้งก็นอนทั้งคืนแล้วน้องแป้งก็ตื่นสายน้องแป้ง
Lên đây.
ไม่ไหวไม่อยากจะตื่นอ่ะน้องแป้งแต่แต่หังมาน้องแป้งก็ออกมา
Ờ.
เนี่ยแล้วน้องแป้งก็กว่าจะได้กินข้าวเช้าน้องแป้งก็ตอนบ่ายสอง
Ờ.
สองวันแล้วน้องแป้งก็เลยตอนนี้ก็เลยปวดหัวนิดหน่อยไม่เป็นไร
วันนี้กินยา
แต่กินตอนเย็นนี้แหละ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็นอนเต็มที่แล้วเพราะว่า มาเลยก็เดินทางแต่เช้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าอีกไหม
พรุ่งนี้
Nó gọi chồng
เออพรุ่งนี้ไปตื่นสายก็ได้ แล้วก็ให้ไปกับไอเชียนคือกินข้าวกับไอเชียนพอไม่ไปไหนแล้ว
tiếng gì thế này.
อืม
ให้ไอเชียนพาไปดูของป่าแล้วไปกินข้าวหน่อยก็ได้แล้วก็
เออ
แล้วก็จองตั๋วรถ เราไม่รู้ว่าจะออกกี่โมง
ไปไหนต่อ
ไปอ่าไปหาตุ๊ตู้ก่อนมั้ง
ไปหาตุ๊ตู้เนาะ
เฮ้ย
เมื่อกี้โทรคุยกับตุ๊ตู้แล้วนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนี่
ไม่ไม่ไม่รู้ไปซาปากับไปเลยเชาน่าจะไปเลยเชาก่อนเออน่าจะไปหาตุ๊ตู้ ก่อน
Nó cái ở quê chồng nó
อยู่กับตุ๊ตู้มาสี่สห้า วัน
nó cho vào cái cốc như kiểu
เนี่ย เรามี เวลาให้น้องแป้งแค่สิบสี่
không như cốc kiểu
วันเชื่อไหมว่า
nó cho cả ống hút vào,
ตอนเนี้ย หมดไปรวดเร็วมากเวลาของ
xong nó loạn toàn toàn như cốc nước cam rồi.
เราเนี่ยคือแบบว่า
Ôi giời ơi, mẹ cũng phải
แป๊บ เดียวเนาะ
เอองานไม่ทำเลยอ่ะอยู่เงี้
pha cho
ยพรุ่งนี้ก็เหมือนกัน
pha trà gừng, nó chỉ có một tí gọi là gọi nước uống pha nó chỉ cho vào trong nó cứ vẩy nước vào sao,
อันนี้โทรคุยตัวตู้ดูตัว ตู้ก่อน
แคปมาแคป มา
xong nước nó nguội.
ลูกตุ๊ตู้อ่ะน่ารักมากเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนมา
ไม่เป็นไรน้องแป้งจะปิดคลิปแล้วน้องแป้งคือยังไงอะก็ไม่อยากให้มันปวดหัวเนาะแต่มันปวดมาเอง
จะกินยาเพราะว่านอนน้อยจริงๆอ่ะคือ
นอนน้อยกินน้อยด้วยแหละน้องแป้งไม่เรื่อง
นี่แหละ
Nhà quê
ปกติผมก็นอนดึกนะครับแล้วก็ตื่นเช้าน้องแป้งก็น่าจะยังเด็กอยู่ยังร่างกายยังแบบว่ายังปรับตัวไม่ได้ค่อยๆไป
ไม่ใช่ปกติ
Cảnh đẹp như cây cối
เรานอนดึก
đây,
นอนนอนตื่นเช้าได้แต่ว่าอันนี้เราเดินทางเราต้องพักผ่อนให้ร่างกายไงคืออันนี้เราไม่ได้พักผ่อนเราก็ไปต่ออย่างนี้ไง
Đúng rồi đấy,
วันนี้น้องแป้งไม่รู้ว่าห่างจะมาน้องแป้งก็ตื่นสายสายพี่เนยไปตลาดมาน้องแป้งก็ยังไม่ตื่นเลย
แปดโมงยังไม่ตื่นเลย
ตื่นเออ
เก้าโมงมั้ง
Mà kể cả xe đấy, phục vụ rửa xe ở ngoài kia các kiểu.
ทางนัด ทางมากี่โมง
ประมาณแปดโมงเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนี่แหละ
แปดโมงโอ้พี่ไปเดินเที่ยวมันต้องนะ
เฮ้ยตลาดตลาดไปเช้าๆนะ
Ban ngày
พรุ่งนี้ถ้าพี่ แน่จะไปตลาด
nhìn ra ngoài này cái sông nước nổi nhìn đẹp phết.
ก็น้องแป้ง
ไม่ไป
จะนอนต่อ
ไม่เดี๋ยวนะไอเชนสาย
น้องแป้งไปแล้วตลาดแต่ตลาดเขาไม่มีข้าวเหนียวไม่มีอะไรเนาะ
ๆมีมีแค่ตอนเย็น
อ้าวเหรอจะมีผลไม้พี่ก็ว่าอ๋อน้องแป้งนี่มันจะตื่นสายก็ซื้อแอปเปิลหรือไม่ว่าที่อันกินง่ายมันหน่อยก็ได้เช้าเช้าซื้อสับปะรดมามันเปรี้ยวขนาดนั้นใครจะกินได้อ่ะ
อืม สับปะรด โอ้ใครจะไปรู้ล่ะ
ซื้อแบบ อันที่แบบอะไรอะหมอฝรั่งไม่ใช่สิอันนั้นที่มันแบบแอปเปิลประมาณนี้ก็ได้กัดกินไม่ต้องมีมีดก็ได้ล้างเอา
อ่ะปิดคลิปดีกว่าน้องแป้งมา
อืมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะวันนี้ก็เที่ยวทั้งวันก็ไม่รู้จะขอบคุณห่างยังไงละ <laughs> ภาษาไม่ค่อยได้แต่ว่าใช้แอปเวลาใช้แอปก็ต้องมีเน็ตอะคือต้องไปซื้อเน็ตละ
เออ พรุ่งนี้ต้องซื้อซิมแล้ว
อืมโอเคมันก็จะเก็บเกี่ยวภาพเออเก็บเกี่ยวคลิปประสบการณ์ในเวียดนามเรียนเบียนฟูไว้ก่อนนะคะเพลงมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปน้องแป้งด้วยนะคะบ๊ายบาย
ประสบการณ์ อ่าไลค์แชร์คลิปเราเข้าไปทางแล้วกันครับ